สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เจี๊ยบก็เอากระถินมาปลูกนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะขอเม็ดเข้ามาค่ะ คือว่าแต่มันยังไม่มีเม็ดอะค่ะ เขาก็เลยหักกิ่งมาให้เจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบก็เลยปลูกกระถินค่ะ ตอนแรกก็มาแช่ขวดเอาไว้นี่แหละค่ะ แช่ไปแช่มา ก็อาทิตย์ประมาณสัก2อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ เปลี่ยนน้ำแล้ว2รอบนะคะ เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้ง แล้วมันก็แตกนะคะ นี่ค่ะ แตกออกมาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ แตกหลายกิ่งมาก เตรียมเก็บกินได้เลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวสัก2อาทิตย์เจี๊ยบว่าจะเอาไปลงกระถางใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าที่เจี๊ยบอยู่ไม่มีพื้นที่นะคะ เจี๊ยบอยู่เป็นห้องเล็กๆนะคะ เป็นแค่ระเบียงนะคะ นี่นะคะ เจี๊ยบก็จะแบบว่าเดี๋ยวจะลงนี่นะคะ เอาไปลงกระถาง พี่ๆเห็นรากมันไหม นี่ รากเยอะมากอะ สงสัยต้องเติมน้ำอีกนิดนึง โหยดีมากเลยค่ะเนี่ย แหลมนี่นะคะสำหรับคนอยู่ สำหรับคนต่างแดนนะคะ มีกระถินไว้กินก็ดีนะคะ ไว้กินกับน้ำพริก หอยนางรมนะคะ นี่นะคะ แหลมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ